สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็
สวัสดีค่ะ ยังไม่ทันได้เมื่ออยู่ทาน
ยังบ่ได้มื้อกันพี่น้องก็คือ
ค่ะพกซบ
อ่าปลงศพซะก่อนเนาะเอาไม้อันคูนไม้ย่อไปอัน ไปหยังก็
ไปวางเพลิง
ไปวางเพลิงบ่ ไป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 นำกันเบิดสุขุสุคน มื้อนี้บ่าวเอื้อเจเจี๊ยบก็ยังอยู่อ่า วัด
เจสซี่กลับไปก่อนละค่ะ
เนาะเจซีเจซีกลับไปก่อนอามาลากลับไปก่อน และ
เหลือเจพอลล่า
แล้วพอล่าเนาะพอล่าเพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่นี่แหละพี่น้อง
ไปวางอันนี้ก่อนแล้วค่อยมา
อืม บรรยากาศรวมๆพอข้างหลังก็จะมีรถแห่เนาะ
หนาวพี่น้องเอ้ยหนาวหนาวหนาว
หนาวหนาว
หนาวแฮง
บ่ไปบ่มาจังว่าอยากไปแก้
บ่าวต้นกล้าบอกว่าอย่าพาเมื่อเด้อเพิ่นว่า
เนาะ
วางเพลิงนั่นซะก่อนจังเมื่อเพิ่นว่า
เออเจอ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาอันอันนี้เด้
ว่าละมาอันนั้น
เป็นอันหยังอาสาบ่
เออ
อาสาเพลิงศพนั่นแหละพี่น้อง
แต่เขาเอิ้นหยังไงฉันก็เอิ้นบ่เป็น
จักบ่รู้คือกัน
น่าฉันคือมืดแท้ คือมืดแท้
โอ้ยนี่ๆมันก็เห็นอยู่
น่าเหลือมเมาๆอยู่
บ่ทันได้อาบน้ำพี่น้อง
คือสิบ่ได้อาบหรอกนะ
บ้านเขาผู้สร้างเลยอยู่ใช่ปะ
อยู่พู้น
คุณเน่ทางหน้ารถนะ
กับบรรยากาศก็หนาวหนาวเนาะเขาเจ้าก็ผิงไฟกัน
จะขับเถิง
จะเข้าฮอดอยู่บ่คือคนหลายแท้ มืดมืดอ่ะ
หลายแฮงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวกลับกล่องก่อน
นะคะ
เจ๊แหลกก็มาบ่
เออสบายดีพี่น้อง
เจ๊แหลกก็มาบ่
โอ้ยผู้เฒ่าปานนี้ก็ยังเอามานำน้องเบาเอื้อกันดี
<laughs> สายบ่าวแป๊บเด้ซะ
บ่ไปเอามาลาบ่ได้มา
เอาสาวร้อยก็บ่ได้มา
บ่ได้มา
บ่ได้มีไผมาเจ้าบัดขี่รถหยังมา
ข่อยก็ขี่รถวิโก้มาคอยาวๆนั่นเอ
เออ
เปิดประทุนมา
วางเพลิงแล้วเฮ้ยว่าเอาไม้เข้าไปวางแล้ว
ฮะ
เอาไม้เข้าไปวางแล้วบ่
ยังพอบ่ได้ได้
ยังไปบูชานะไหม มันสิเบิดแล้วเด้
เดี๋ยวหน้ารถ
อยู่ห่มม่วงพู
อาจจะหนา ก่อนจะมารถแห่เรามานั่งอยู่ท้ายรถแห่เราบ่ได้เห็นอิหยัง เห็นแต่ผู้เฒ่าน่ะเต้นไหวไหวพี่น้อง
เอาได้เลย
อิ
เกี่ยวกระกระเรีย
ว อิว
คือสิเอาบ่ถอยแล้วเนาะ
เอาอีหยังบ่ถอย
โอ้ยพอน
<laughs> พอดบ่วะ
หมายถึงว่าฟอน
อ๋อโอเคโอเค
คันว่าผู้บ่าวผู้แพ้น่ะเจ๊เจี๊ยบน่ะคือสิบ่ได้น้ำหมู่ดอกพี่น้อง
แม่นบ่
เพราะว่ามันมืดนั่นนี่แฮกก็บ่เห็นหุ่งเห็นเฮือนสาวๆบ่ว่า
เดี๋ยวอันบ่เอื้อสิเข้าไปวางพี่น้อง
บ่ให้เพิ่นนะพี่น้อง
อย่าว่าเด้อตาเป็นหุ่งเต็มมือไปก่อน
เสียงดนตรีก็ทึ่งๆอยู่สิบ่ติดลิขสิทธิ์บ่นี่เนี่ย
ถือเชยบ่
มาแท้
เอาเจซีเด้อสะ
ไปๆเข้าไปวางนะ
เอาเจซีคือเมื่อแหละ
เจ๊เจี๊ยบ ไปๆเข้าไปวางนะ ไป เข้าไปวางก็เจ๊แหละ ไป
เจ้าให้เข่ายัง
เขา
ให้เข้าแล้ว
มามา
เข้าไปแล้วบ่ ปะ
มหาเสย
บรรยากาศตอนค่ำๆก็สิประมาณนี้เลยพี่น้อง
อาจารย์ มหาเวทสุ ฉะนั้นก็
สาธุ
สู่สวรรค์สัน
เอออยู่สวรรค์สันฟ้าเด้อ
เล็บ เล็บกุ้งฟิ วงเล็บ โอ้
นี่ อันนี้เป็นผู้เป็นหูปของเพิ่นเนาะ
เพื่อความพร้อม
เพิ่นอายุแค่สามสิบกว่าปีเองนะ
นะ ตั้งสร้างหรือ
เป็นภาพบรรยากาศรวมๆนะพี่น้อง
ภาพหลักๆคือหอพระเมรุเนาะกำลัง
หอพระเมมกำลังเตรียม นี่แหละ
เรียบร้อย
ต้นกล้า
ฉะนั้น
ใส่บ่าวต้นกล้า อยู่พุ่นบ่ บ่าวต้นกล้ายังอยู่
ให้กลัวยืน
ได้บุญได้กุศลนะบ่าวต้นกล้า
แม น
สีไกลๆ เดี๋ยวจังน้อยกับสีพวกนี้ วิธีหยัง ก็มีแต่นั่งแผ่เมต
สี่โมงสี่โมงบ่
หรือนั่ง
สี่ทุ่มบ่
สงบ
สี่ทุ่มกว่า
เวลาสังขาร เกิดแก่เจ็บ
สี่ทุ่มบ่บ่าวต้นกล้า
มันบ่ทันเว้า
หรือจังโมงนี่
ว่ากันเบิ่ง
เอาจังโมงนี่
พิจารณา
เอาเลยเตรียมแล้ว
เตรียมเลยแมันบ่
เตรียมแล้ว
โอเคคอยสิได้
นี่เป็น
อ่ามามืดๆเลยเว้ย
มือดี
เห็นนี่นะเห็น ฮะ
จะเราก็มืดท้าย
บอยเห็นอยู่แจ้งอยู่แจ้งอยู่
เกิดแก่เจ็บ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวคอยมา ย่างกระทาอยู่
เป็นเท่ป่ะ
เต้นรถแห่อยู่
สิ่งที่เฮา
โดยโดยโดยให้เพื่อนเตรียมงานก่อน
ระวังระวัง
เฮ็ดเวียกก่อน
พระพุทธศาสนา
อีหยังกันน่ะนะ
ก็คณะครูบาอาจารย์
ผู้บ่ อ้าพี่น้องบ่เอื้อเหยียบ
เกือบนี่ค่ะ
เขาจะจุดผู้แล้ว อ้าวพี่น้อง มีสมอยสมี บ่หือบ่อือบ่แนวใดเลยบ่มีการสวดบ่หรือจังใด เตรียมตัวกับบ่ทันเลย วีดบาทหนึ่งบาทเดียวโอ้ยว้ายว้าวว้าวว้าว ว้าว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  เบิดแล้ว นี่เป็นการส่งสการหลวงพี่นั่นเอง อ่าทางนั้นหว่านเงินว่าซั่น หว่านเงิน นี่แหละพี่น้องก็สิประมาณนี้แหล้วพี่น้อง เพราะว่า ยศศักดิ์หรือว่าอันเพิ่นก็บ่ได้สูงเนาะเขาเจ้าก็เลยบ่ได้จัดใหญ่ โตโหฬารอิหยังมากมายหั้นเด้พี่น้อง คือเอาพอประมาณน่ะเด้ เพราะว่ายศศักดิ์เพิ่นก็บ่ได้สูงเนาะเพิ่นบ่ทันได้ อ่าขึ้นได้เป็นอันผู้ใหญ่ผู้โตปานใดเพิ่นก็อยู่ใน หลวงพี่อยู่ นั่นแหละ อ่าไฟลุกแรงแล้ว ลุกทึ่นๆแล้ว เฮ็ด
เอาละ ก่อไผ่จะได้ ใหม่แล้วล่ะบัดนี้
อืมมันคือลมแท้ อันนั้นเป็นดอกไฟที่อันพระเจ้าประดับอยู่ทางด้านข้างเด้อพี่น้อง อ้าโถ อ้าโถอ้าโถ ไฟลุกแรงขนาด โอ้ เกิดเหตุการณ์ เกิดเหตุการณ์แล่นหนีไฟ ไฟเยื่อยๆลงมาอยู่
ไฟได้
เจ๊เจี๊ยบ เกิดเหตุการณ์หนีไฟกันนึกกระทึกนึกน้องมาเด้อ
แม่ลมมันมาทางนี้เด้
แม่น
ใต้ลม
พอไฟมันอ่าเฮ็ดให้อันละอองไฟลงมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยอันพากันแล่นว่าซั่น นี่แหละพี่น้อง
แต่แต่ว่าไฟอันนั้นเป็นไฟขึ้นตรง
แม่นเนาะไฟขึ้นตรงเลย
ปกติคันลมพัดมันจะลงไป
เออ อ้าวยังบ่เบิดอยู่บ่ไฟอันนั้นน่ะ
ไฟ
ยังบ่เบิดอยู่ <laughs> ไฟอันเป็นดอกหลอดโอ๊ยบ่แม่นเขาเอิ้นหยังก็เจเจสิเจเจี๊ยบ
ดอกไม้ไฟ
ดอกเออดอกไม้ไฟโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกนะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าควันขึ้นซื่อแอดเดียดอยู่
เนาะ
ขนาดลมได้นี่
ขนาดลมแต่ว่า
ลมแห้งนะนี่
อ่า อันไฟอันที่ขึ้นไปก็คือตรงดิ่งเลยเนาะ
เห็นบ่เนี่ยเห็นบ่อัน กองกองไฟธรรมดาเห็นบ่ แต่ลมมาสิ
อ่า
แต่ว่าหันบ่ได้โคมขึ้นตรงริ้วด้วย ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้วเพิ่นก็บุญกุศลเพิ่นเนาะ
ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าแล้ วเนาะแม่นแม่นแม่น
บารมีเพิ่น
บ่แม่นเขาเจ้าว่าอันหลวงพ่อเมื่อก่อนนั้นคนบ่ได้หลายแบบนี้เด้อันนี้คือแบบว่าหลายแบบสามเท่าเลยเพราะว่าเราถามผู้ใหญ่เพิ่น
บารมีเพิ่นหลาย
แม่นบารมีเพิ่นหลายเพราะว่าเพิ่นก็บวชมาในประมาณอ่าสิบสองพรรษาเนาะอายุเพิ่นสามสิบสี่ปี
เพิ่นไป เพิ่นไปแสวงบุญอยู่อินเดียเพิ่นก็ไปมา
เออเพิ่นไปแสวงบุญอยู่อินเดียเพิ่นก็ไป
ไป
อืมนั่นแหละพี่น้องเพิ่นไปแสวงบุญอยู่อินเดียเพิ่นก็ไปเด้อพี่น้อง
คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อพี่น้องเอ้ยเราก็สิได้กลับแล้วบัดนี้
อ่า กะ แม่นก็สิได้พากันกลับแล้วคลิปนี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศเผาหลวงพ่อไว้ส่ำนี้เด้อบ่สุขุสุคนฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อเด้อพี่น้อง อย่าลืมอ่า กดไลค์กดแชร์แล้วก็ให้เป็นกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าให้บ่าวเอื้อนั่นจะอ่านคอมเมนต์อยู่พี่น้องแต่ว่า
ไปได้เฮ้ย
บางทีก็บ่าวเอื้อก็บ่มีค่อยบ่ค่อยมีเวลาตอบก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเบิดสุขุสุคน
ไปไหน ไปแล้วไปไหน
ปะ
ไปอยากเบิ่ง
ไปบ่โอเคจ้ะไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ได้
เออ ว่าถ้าเกิดมันใหม่
สบายด
โล่งเบิดเลยี
เนาะ
<laughs> บ่อยากเฮ็ด